นี่คือตอนนี้เราอยู่หาดนุ้ยเนาะ Nui beach เราชมบรรยากาศรอบๆเลยเนาะ Nui beach เป็นที่ท่องเที่ยว คนนิยมมาเนาะ ใครมาเที่ยวภูเก็ตต้องมาหาดนี่ แต่ช่วงนี้มันเป็นยุคโควิดก็สิบ่มีลูกค้าหลายก็สิบ่มีนักท่องเที่ยวมาเนาะ ก็สิเงียบเหงาแหน่จักหน่อย แล้วเราก็ยังกำลังสิย่างลงไปหน้าหาดเนาะ Hi สวัสดีค่ะ Hi นี่เราสามารถมานั่งอาบแดดเล่นน้ำทะเลได้ แล้วก็เขาเจ้าก็มีร้านอาหารคอยบริการเนาะ เครื่องดื่มกับข้าวลงข้างล่างหาด เราสิพามาเบิ่งรอบๆเนาะ โอ้ย นี่คือข้างล่าง สวยงามบ่ โอ้ย บรรยากาศดีมื้อนี้ฝนบ่ตก นี่คือหน้าหาดข้างล่างเนาะ เราสามารถเล่นน้ำได้เด้นี่ ฝรั่งเจ้าสิมักมาอาบน้ำ เล่นน้ำอยู่นี่นอนอาบแดดเนาะ นี่ก็จะเป็นโซนน้ำตกเนาะ น้ำไหลลงมาเขาเจ้ากันไว้เราก็อาบน้ำได้อยู่นี่ โอ้ย บรรยากาศร่มรื่น เหมาะแก่การมาพักผ่อน ถ่ายรูป วิวสวยๆเนาะ ตอนนี้เรากำลังย่างขึ้นไปข้างเทิงบนจุดวิวถ่ายรูป เราก็สามารถถ่ายรูปเห็นทะเลเนาะ ย่างขึ้นมาทางบนภูเขานี่ก่อน นี่คือมุมข้างล่างข้างเทิงเนาะ สิมีนักท่องเที่ยวบางส่วนเนาะ จำนวนน้อย ที่เขาเจ้ามาในนามภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ มาเที่ยว นี่วิวจากข้างเทิงลงข้างล่างเนาะ วิวสวยงามมาก โอ้ย วิวสวย วิวสวย ໃຜໄດ້ມາທ່ຽວພູເກັດຕ້ອງມາໃຫ້ໄດ້ หาดนุ้ย ຊື່ວ່າຫາดนุ้ยเนาะ วิวสวย อาหารแซ่บ อาหารอร่อย สวยมาก ทุกคนต้องมานะคะ มีวิวให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลย
ມາຮອດສ່ຳນີ້ ເຮົາຂໍຝາກວິວ ຝາກບັນຍາກາດໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະ ແລ້ວຄ່ອຍພໍ້ກັນຄລິບໜ້າວ່າເຮົາຊິໄປໃສ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ແດ່ເດີ້. ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບ. ຂອບຄຸນຄ່ະ. ຂໍກາບຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄ່ະ.